ของผลิตภัณฑ์บิมแล้วเขามีความสุขมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นยืดเวลาให้กับชีวิตของเขาได้มากขึ้นอย่างไรนั้นไปฟังกันดูครับ คุณอิ๋วมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อันนี้ก็2 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะรุนแรงแค่ไหนมันทับตรงไหนฮะ
ยกงานหนักมากอะจ้ะทำงานเฟอร์นิเจอร์อะจ้ะ
ครับ
ก้มๆเงยๆอ่ะทีนี้นั่งกินข้าวอยู่กับลม ลุกไม่ขึ้นเลยอะค่ะ
อืม
เนี่ยมันปวดตรงสะโพกก้นกบอะจ้ะ
ตรงก้นกบ
จ้ะ
ไม่กระแทกไม่อะไร
ไม่มีกระแทกอะจ้ะ
แค่เป็นคนยกของหนักชอบยกของหนัก่
ใช
ผิดท่าไหม
นั่นแหละ ก็มันก็มีบ้างอะจ้ะ
<laughs> ผมว่ามีประจำแหละแต่ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอวันหนึ่งปุ๊บล้มลง
จ้ะ
อันนี้คือล้มเพราะอะไรฮะ
ล้มมันปวดหลังอะจ้ะมันปวด
อืม
สะโพกลุกไม่ขึ้นเลยจ้ะแล้วก็เพื่อนๆก็พาไปหาหมอ
อืม ครับ
หมอก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ
เอ็กซเรย์ตรวจเรียบร้อย
ใช่ตัวเตียนเรียบร้อย
วินิจฉัยอย่างละเอียดเลยว่าเป็นหมอนรองกระดูก
จ้า จ้า
ทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ
รุนแรงไหม
มันเลยซาไปข้างขวานี่ซาหมดเลยจ้ะหยิบอะไรไม่ได้ทำอะไรกระดูกกระดิกไม่ได้เลยจะเป็นมาก
เออ ก็คือซี่ขวานี่ชาไปเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปหาหมอก็รักษาแบบทำกายภาพบำบัดอาทิตย์ละ3 ครั้งอะจ้ะ
อืม
ก็ไม่หายไม่ดีขึ้นทีนี้แฟน
ทำยังไงบ้างกายภาพบำบัดที่ว่า
ก็ทำแบบว่าเอาสายรัดมารัดแล้วก็เขาดึงกระดูกก็จ้ะ แฟนเขาก็บอกว่าเอาลองทานดูเขาว่า
ก่อนสัปดาห์แรกที่จะรับประทานบิมสูตรสีชมพูนะ อาการของพี่อิ๋วก็คือขายังชาอยู่
ใช่ค่ะ
เดินได้ไหม
เดินไม่ได้จ้ะ
เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าหรือว่ามีคนพยุง
ใช้ไม้เท้าใช้ไม้เท้า
ยังปวดไหม
ถ้าไม่ใช้ไม้เท้าปวดมากเลยจ้ะ
ปวดบั้นเอวตรงกระดูกก้นกบ
จ้า มันจะยืนไม่ได้เลยอ่ะ
นั่งได้ไหม
นั่งก็นั่งนานๆก็ปวดต้องนั่งเก้าอี้แบบนี้
นั่งนานๆก็ปวด ซึ่งตอนนี้นั่งกับเรานานมากแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เอา เสร็จพอเริ่มทานสูตรสีชมพู2เม็ดเช้า
ใช่
กับ2เม็ด เย็น
เย็น
ทานก่อนอาหารถูกไหมฮะ
ใช่
เสร็จแล้ว1สัปดาห์ผ่านไปอาการเป็นยังไงนะฮะ
มันปวดมากปวดแล้วมันก็ถ่ายมันก็
นึกถึงหน้าอาจารย์พิเชษเลย
มันเป็นยังไงเนี่ยจะกินต่อไหมแฟนก็บอกว่ากินต่อไป
โอ
พอกิ้นกินต่อไปรู้สึกว่ามันตัวเบาทีนี้มันขับอ่ะนั่นแหละ
โอ้
ทีนี้พออาทิตย์ที่สองมา อ้าวกินต่อ
ก็ทนกินอีก
ทนกินอีก
อืม
ไปเรื่อยๆตัวเบา แทบเดินได้ไอ้ขาตรงที่ปวดก็ไม่ปวด
อืม
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่ม
เออ แปลกแต่จริงแฮะ
เนี่ย <laughs> ทีนี้ก็เริ่มกินเลยเดี๋ยวนะกินติดต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะอาจารย์พิเชษต้องอธิบายแล้วครับ
ข้อเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาวเราหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป
อืม
TNF alpha
ครับ
interleukin 6 และ
หก
interleukin 17 สาร
17
3 ตัวเนี่ยเป็นสารที่สร้างภูมิต้านทานให้กับเรา
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นตัวที่ดี
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสร้างมากเกินไปหลั่งมากเกินไป มันก็ทำร้ายตัวเราเอง ก็ทำให้เกิดอาการอักเสบนะฮะตามข้อต่างๆในกรณีนี้
อืม อืมอืม
นะครับ ถ้า หน้าที่ของเราถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ Operation bim ก็คือต้องไปลดการหลั่งสาร 3 ตัวให้มันน้อยลง
ครับ
ทีนี้สีชมพูของเราเนี่ยทำหน้าที่ตรงนั้น ชัดเจนมาก เพราะมีการทดสอบว่าในวันที่ 15 ถ้าแค่กิน 2 แคปซูลเช้า
ครับ
2 แคปซูลเย็น สาร 3 ตัวนี้มันลดลงมาอย่างชัดเจนมาก
อืม
เพราะนั้นอาการเนี่ยมันต้องดีขึ้นแน่นอน
ครับ
แต่ สีเขียว มันทำตรงกันข้าม ทำตรงกันข้ามมันเพิ่มทั้ง 3 ตัวเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในช่วงต้นๆเนี่ยมันเพิ่มมันจะปวดมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรใช้คู่กันสำหรับอาการเสื่อมนะข้อเสื่อมนะครับ
อ๋อ
ไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะ ใช้เวลาข้อเสื่อมเพื่อจะจัดการข้อเสื่อมต้องใช้เฉพาะสีชมพูจนกระทั่งดีแล้วเสื่อมหายไปแล้ว
อืม
สิ่งที่เราจะต้องการทำก็คือสร้างมวลกระดูกต่อไป
ครับ อืม
สีชมพูสร้างมวลกระดูกของมันอยู่
ครับ
สีเขียวก็สร้างมวลกระดูกด้วย
อืม
แต่มันไม่ลดอาการอักเสบ คราวนี้อาการอักเสบหายไปแล้วไม่เป็นไร
ครับ
เราใช้สีเขียว เพราะเราไม่ต้องการลดอาการอักเสบแล้วแต่เราต้องการสร้างมวลกระดูก
อืม
ในขณะเดียวกัน เราจะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วย เพราะฉะนั้นมวลกระดูกก็สร้างเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เราเพิ่มขึ้นด้วย